สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอตัวโปรเจกต์ IoT นะครับ เป็น Industrial Internet of Things นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่สร้างขึ้นมาเองครับ โดยมีเป้าหมายในการจับ voltage และกระแสของมอเตอร์นะครับ แล้วก็อ่านค่า humidity แล้วก็ temperature นะครับ เราจะมีเป็นอุปกรณ์ สอง ชนิดนะครับ ก็คือว่าเป็น เอ็กซ์ วาย เอ็ม ดี ศูนย์สอง ชนิดหนึ่งก็คือว่าเก็บ temperature และ humidity นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะอ่าน voltage current ก็คือเป็น voltage แล้วก็กระแส แล้วก็ตัว power นะครับ ตามภาพเลยครับ ก็จะมี voltage charge humidity current แล้วก็ temp เอ่อของผมจะทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็คือว่าผมจะเอาระบบ Machine Learning มาใช้งานด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าซอฟต์แวร์นะครับ อย่างแรกเลยครับ ก็คือว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าเราจะทำอะไรบ้าง ดูจากโฟลเดอร์ ดูจากชื่อไฟล์นะครับ ก็คือว่าเราจะรับข้อมูลมาจากสัญญาณ Modbus แล้วก็ส่งด้วยโปรโตคอลที่เป็น อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ เป็นการส่งสัญญาณแบบ อาร์ เอส สี่แปดห้า หลังจากนั้นเมื่อส่งข้อมูลมาแล้ว ก็จะมามีอยู่ในหน้าโปรแกรมของ element หนึ่ง และ element สอง นะครับ ตามนี้นะครับ element หนึ่ง ก็คือของค่า อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ก็จะเอ้ยจะเป็นค่าของเอ่อ เอ็กซ์ วาย เอ็ม ดี ศูนย์สอง นะครับ ส่งค่า temp แล้วก็ humidity ทีนี้พอส่งมาแล้วก็จะมีตัวที่สองก็คือว่าตัวที่รับค่ากระแสของมอเตอร์นะครับ ก็จะเป็นการรับข้อมูลเหมือนกันเป็น ยู เอส บี ของ อาร์ เอส สี่แปดห้า ครับ ก็จะมีรับ voltage current power energy นะครับ ส่งไปไหน ส่งไปหน้า main ครับ main เป็นตัวดึงดึง element หนึ่ง และ สอง เข้ามานะครับ หลังจากนั้นหน้า main นั้นจะทำอะไรต่อ ก็คือว่าเมื่อเราได้รับค่าอุปกรณ์จากอุปกรณ์ต่างๆ มา เราจะให้ตัว Machine Learning นะ เป็นตัว learn ว่าวิเคราะห์ learn และวิเคราะห์นะครับว่าเป็นค่า normally หรือ anomaly ก็คือว่าปกติหรือเปล่า โดยจะมาอยู่ที่หน้าโปรแกรมนี้นะครับ ก็คือว่า ผมจะใช้เป็นตัวโมดูลของ River นะครับ โดยใช้ตัว HalfSpaceTrees นะครับ ก็คือว่าเราจะสร้างโมดูลเนี้ยทั้งสี่ถึงห้าตัวเนี้ยมาวิเคราะห์ ตามนี้นะครับ ก็คือว่าเราจะรับเข้ามาเพื่อที่จะมาวิเคราะห์ว่าค่าที่มัน learn learn เก็บไว้ร้อยค่าพันค่า แล้วมันมีค่าที่มันหลุดสเปคไหม สมมุติว่าวันนี้มอเตอร์ใช้กำลังกระแสใช้กระแสไฟฟ้าไปอยู่ที่ ห้า แอมป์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 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วอยู่ๆมีมากระโดด สิบ แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ สามสิบ แอมป์ แบบมาแค่ชั่วขณะเงี้ย เราต้องการทำอะไร เราต้องการเอาค่าที่ที่ Machine Learning แจ้งเนี่ย เอามาโชว์ในหน้าแดชบอร์ดว่า เอ้ย ค่านี้มันไม่ปกตินะ แล้วเราก็จะ time stamp ไว้ว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ที่มันเกิดกระแสแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งจะเป็น จุดข้อเอ่อช่องโหว่แล้วกัน ผมมองว่าเป็นช่องโหว่ที่ว่า ถ้าเกิดว่าอายุการใช้งานไปเรื่อยๆ สมมุติว่าเดือนเนี้ยมอเตอร์ตัวนี้กินกระแสอยู่ที่ ห้า แอมป์แต่ว่าเดือนถัดไปอ่ะจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม ตามอายุการใช้งานนะครับ สมมุติว่าเราใช้มอเตอร์จากจีนอาจจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ แล้วทีเนี้ยพอมันขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะตัว Machine Learning ตัวของ River เนี้ยมันจะมีปัญหาไหม Half Space ที่นะมันจะมีปัญหาหรือเปล่าที่ว่าพอมันไต่ระดับค่าไปเรื่อยๆ ห้า ห้าจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม เนี้ยมันจะมีการเตือนไหม บอกได้เลยว่าตัวนี้ไม่ เพราะว่าอะไร คือมันจะเก็บค่าแล้วมันจะลบค่าแรกทิ้ง แล้วมันจะเอาค่าใหม่กลับเข้ามา สมมุติว่ามีค่าหนึ่งร้อยค่าใช่ไหมครับ ก็คือว่าค่าพอค่าที่หนึ่งร้อยหนึ่งมา มันจะลบ สมมุติว่าผมตั้งให้มัน maximum ได้แค่ร้อยค่า เลิร์นจำข้อมูลนี้ได้แค่ร้อยค่าแล้ววิเคราะห์ ค่าที่หนึ่งร้อยหนึ่งเข้ามาแทรก ค่าที่หนึ่งจะหายไป แล้วค่าที่สองจะกลายเป็นค่าที่หนึ่ง มันก็จะเลื่อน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 มาอย่างนี้ ก็คือว่ามันเหมือนจะเป็นการอัปเดตตัวเองอยู่แบบตลอดเวลา ก็เป็น Real-Time ที่ว่ามันจะอัปเดตแล้วมันก็จะบอกว่าค่านี้มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปนะ แต่ว่าเรากังวลไหม ถ้าเรากังวลเราสามารถไปดูใน S เอ่อตัว NoSQL ได้ก็คือใช้ MongoDB นั่นแหละครับ เพราะว่าทำการทำสแตมป์ไว้ว่าช่วงกระแสเป็นยังไง ช่วง voltage เป็นยังไงครับผม คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน แล้วพอเรา Machine Learning เสร็จเอาไปทำอะไรต่อ คือสิ่งที่ผมต้องการ Machine Learning ผมผมไม่ใช่ว่าจะรับข้อมูลจากอุปกรณ์มาแล้วไปเก็บเลย ผมต้องการ Machine Learning ก่อน เพื่อที่จะเอามาอ่า learn ก่อนว่ามันเป็นยังไงค่ะ พอ Machine Learning เสร็จปุ๊บ ผมมาทำอะไรต่อ ผมไปที่ให้ตัว main นะครับ เป็นตัวดึง ตัว main เป็นตัวดึงให้เนี่ยครับ ให้ไปอยู่ที่ MQTT ครับผม หน้านี้ครับ ทีนี้พอเข้า MQTT ปุ๊บ มันก็จะเอาไปเข้าไปในเออไม่ใช่ MQ ขออภัยครับ จะเป็นการเข้า Database NoSQL เป็นของ MongoDB ให้มันเก็บข้อมูลไว้ ให้ตัวนี้มันเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ สะสมค่าไว้เป็น Database ในของ JSON ครับผม ตัวที่มันจะเข้าไปมันก็จะอยู่หน้านี้ครับ เดี๋ยวผมลองทดลองเปิดนะครับ นี่ครับ ค่าที่มันเข้ามาก็จะมีประมาณนี้ ดูดูตัวแรกนะครับ ก็คือว่าสิ่งที่รับมาจะเป็น object ไอ ดี ครับ ไอ ดี นี่ตัว database มันจะสร้างขึ้นมาเอง แล้วเราก็จะมีตัว temperature เราก็ drop down ลงมาก็จะเห็นว่ามี value ต่างๆ มี value ก็คืออุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็ score ก็คือว่าหมายความว่าไง score ก็คือว่าอัตราของ Machine Learning นั้นมันเป็นเท่าไหร่ศูนย์ถึงหนึ่ง คือ Machine Learning ผมปรับให้มันเป็นศูนย์ถึงหนึ่งสเกลเดียวกัน สมมุติว่า temperature มันอยู่ที่ range อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาใช่ไหม ผมก็ต้องแปลงให้มันเป็นศูนย์กับหนึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวกระแสมันจะอยู่ที่ศูนย์ถึงสิบแอมป์ คือมันจะเป็นช่วงที่ห่างกันจากศูนย์ถึงสิบกับยี่สิบถึงสามสิบ ตัว Machine Learning มันจะเรียนทีเดียว มันจะมีปัญหา เราจะต้องทำโค้ดยาวเลยครับ ผมก็เลยแปลงให้เป็นศูนย์กับหนึ่งแล้วให้มันวิเคราะห์ไปเลยทีเดียว หลังจากนั้นมีอะไรต่อ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ทายว่าเปอร์เซ็นต์ในการหลุด anomaly อะแค่ไหน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น anomaly ไหม false หรือไม่ true คือ true อันนี้ก็จะเป็นค่าซ้ำกันเหมือนกันเลย ค่ามันก็จะเก็บมาในนี้ครับ object value score percentile แล้วก็สุดท้ายแล้วพอได้ทุกตัวแล้วก็จะมีการ time stamp time stamp นี้จะเป็น ยู ที ซี ครับ แล้วดึงกลับมามันก็จะเป็นของไทยครับผม โอเค พอเสร็จปุ๊บเราก็ export เอาไปใช้ได้ เอาไปโชว์กราฟอะไรก็ว่ากันไป แล้วเราก็สามารถดูได้ว่าอัตราการกินกระแสมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ขึ้นอยู่ว่าเราจะไปทำตอนไหน เพราะว่าถ้าเกิดเราจะไปทำเลย มันจะทำให้เปลืองเนื้อที่ จะทำให้กินเนื้อที่ของ จี ยู ไอ ครับผม ก็เลยเก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นทำอะไรต่อ หลังจากที่ได้ข้อมูลครบเสร็จสรรพแล้ว หลังจากนั้นผมจะเอาไปขึ้น dashboard จี ยู ไอ โดยการผ่าน MQTT ขึ้น Node-RED เพราะว่าที่ผมใช้ Node-RED เพราะว่าผมไม่ได้เรียนสายซอฟต์แวร์จ๋า เพราะว่ามันจึงทำให้ผมไม่มีskill ในการเขียน ยู ไอ ครับผม ก็เลยใช้ตัว MQTT เป็นตัวส่งให้ Node-RED เขียนให้อ่าผมจะให้ดูตรงนี้ครับ หน้า M หน้า MQTT ก็คือ MQTT นั้นจะมีเราจะสร้างเอ่อเราจะสร้าง client แล้วก็ config ไว้นะครับ ก็คือว่าตัวผู้เปิดแล้วก็ผู้ใช้งานดึงค่าอะไรไป เดี๋ยวจะให้ดูผลลัพธ์ก่อนนะครับ ก็คือว่าผลลัพธ์จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือผลลัพธ์ที่ค่ามันจะแสดงออกมานะครับ อันนี้จะเป็น voltage โชว์ volume แล้วก็จะเป็นกระแสโชว์ค่า แล้วก็จะมีของ temperature กับ humidity ถ้าสังเกตองศามันจะนิ่ง เพราะว่ามันเป็นค่าที่ไม่ได้เกี่ยวกับมอเตอร์ มันจะนิ่งกว่า แล้วก็อันที่สามกลุ่มสามก็คือ alert ก็คือว่าแจ้งเตือนว่ามีอะไร เมื่อ เกิดการ error มันจะขึ้นไฟแดงแล้วก็จะบอกว่าสัญลักษณ์อะไรสถานะเท่าไหร่เนี่ยมี current power เท่าไหร่เกินมาเท่าไหร่ครับผม ไปดูหน้า flow นะครับ flow chart นะครับ ผมจะเริ่มโดยการนำ data local นะครับ ก็ local cell มาจากไหน local cell ของผมมาจากตรงนี้ครับ MQTT อ่านี่ครับ ก็จะเป็น topic หนึ่งกับ topic สอง ก็คือ element หนึ่งกับสองนะครับ โดยการดึงค่านะครับ สิ่งสิ่งที่ผมทำก็คือว่าสร้างเซิร์ฟเวอร์เป็น MyMQTT แล้วก็ action นี่ก็คือ single topic ปกติ แล้วก็ topic ก็คือหัวข้อของ MQTT ที่เราจะดึง ก็คือดึงนี้ครับ เป็น data local ให้มันเป็นชื่อเดียวกัน มันจะได้ลิงก์กันเจอ QoS ก็จะเป็น สอง นะครับ แล้วก็ให้มัน auto detect ไป หลังจากนั้นทำอะไรต่อ เพราะว่ามันเอ่อชุด Data ที่มันรับเข้ามาจากของ load cell หนึ่งอ่ะ คือมันจะรับเป็นชุดรวม ก็คือว่ามีทั้งเอ่อเป็นของ voltage amp temp แล้วก็ humidity ก็คือว่ารวมกันเลย สี่ ก้อนของไฟล์ JSON เราจะเอามาแยกครับ ก็คือว่าเราจะสร้างฟังก์ชันมันขึ้นมาโดยการให้มันแยกเอาเฉพาะสิ่งที่เราต้องการ โดยการใช้ msg payload แล้วก็ current แล้วก็ value value ก็คือค่าที่มันส่งเข้ามาตามที่ดูใน MongoDB ครับ ก็คือค่านี้ value มันก็จะส่งค่านี้มา ครับผม เรามาใส่ในนี้แล้วเราก็ให้ return msg ไป หลังจากนั้นทำอะไรต่อ ก็ขึ้น dashboard ได้เลยทำทุกตัวเลยครับ แล้วทีนี้เราจะทำของ แอล อี ดี ให้เปิดติดก็คือว่าให้เงื่อนไขเมื่อปกติก็ให้ทำเป็น true เมื่อไม่ปกติทำเป็น false แล้วอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขว่าถ้า false ถ้า false ก็เป็น green เป็นปกสถานะปกติ ถ้า true ก็คือผิดปกติก็ให้เป็น red ไป มันก็จะสลับกันปิดเปิดปิดเปิดได้ เมื่อมีสถานะผิดหรือถูกหรือผิดปกติหรือไม่ปกติไม่ปกติ ต่อไปอันนี้ก็เป็น alert เป็นแสดงข้อความ ก็คือเราจะดึงแค่ payload ออกมา ก็คือว่าสถานะอะไรที่มันดึง เพราะว่า data load cell สอง มันจะเป็นการแยกออกมาแล้วครับ ว่าเราจะให้มันส่งอะไร เนี่ยครับ เมื่อมันมีการผิดปกติเข้ามาอ่า is any anomaly นี่นี่นี่ครับ จะให้ send MQTT สอง ครับ ให้มันส่งข้อมูลข้อมูลไปที่อันนี้ครับผม ทีนี้เราจะเปิดคือผมจะมาขอลงลึกนิดนึงเผื่อผมกลับมาดู ก็คือว่าเราจะเปิด Node-RED ได้ยังไง จริง ๆ นะครับ Node-RED มันไม่สามารถเปิดได้เลยนะครับ เราจะต้องทำการสร้าง Node-RED มาขึ้นมาก่อน ถ้าเกิดยังไม่มี Node-RED นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้โดยพิมพ์คำสั่ง ผมไม่แน่ใจต้องเป็น search ใน Google ครับว่า อ่า Node-RED install แต่ว่าถ้าเกิดพอเรามีแล้วใช่ไหมครับ เราจะต้องทำการไปที่ Terminal นะครับ command prompt อะครับ แล้วทีเนี้ยเราก็พิมพ์ สมมติผมหน้าใหม่มา พิมพ์คำว่า node ขีด red ทีนี้ครับพอพิมพ์ไป enter ปุ๊บมันจะมีแสดงสถานะ Node-RED เข้ามานะครับ แล้วเราก็จะสามารถเปิดเปิด Node-RED ได้ยังไง เปิด Node-RED ก็จะเป็นตามนี้ครับ localhost แล้วก็ พันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ หรือไม่ก็ตามนี้ครับผม ตามนี้เลยครับ localhost พันแปดร้อยแปดสิบ แต่ถ้าเราจะไปหน้า dashboard เราสามารถพิมพ์คำว่า U I ทับหลังได้ครับผม ส่วนส่วน dashboard ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลงลึกกันที่ตรงเอ่อ Machine Learning นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือว่าอย่างแรกเลยเราจะต้องรับค่ามาจาก main ถูกไหมครับ main จะเป็นคนดึงค่าไป ก็คือว่าเราจะรับ temp process หลังจากนั้นนะครับพอเราครับรับค่ามาเราจะ scroll history ให้เป็นว่างเปล่านะครับ เราจะเป็นการจดจำค่านะครับ ว่าเราต้องการค่ากี่ค่าแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือว่าเราจะทำกี่ค่าก็คือ มาดูหน้านี้ครับ ถ้า scroll ถ้า scroll มากกว่าศูนย์ scroll มาจากไหน scroll ก็คือตรงนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว scroll one ก็คือจะเริ่มวิเคราะห์แล้วครับ พอวิเคราะห์เสร็จปุ๊บ มันก็จะสะสมค่าไป แล้วทีเนี้ยมันก็จะเช็คแล้วว่าสกอร์มากกว่าศูนย์หรือเปล่า ถ้าสกอร์มากกว่าศูนย์ก็ให้มาเช็คตัวนี้ เอาผมขออธิบายคำว่าสกอร์นิดนึงสกอร์ครับ มันจะประเมินอยู่ที่ศูนย์กับหนึ่งมันจะแปลงค่าให้เป็นศูนย์กับหนึ่งครับ อยู่ที่เลขนี้ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ตามภาพนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ถ้าสังเกตสกอร์ ศูนย์จุดเจ็ดสามสี่ แสดงว่ายังไม่ถึงหนึ่ง แล้วตัวสกอร์มันจะแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์อีกทีนะครับ ก็คือว่าเปอร์เซ็นต์ไทเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะแปลงว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมันเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะส่งสัญญาณให้เป็น anomaly นะครับ อ่า เรามาต่อตรงนี้ดีกว่า ก็คือว่าเมื่อค่าไม่มีข้อมูลจะให้ continue ข้ามไปไม่ให้มัน error แล้วตัวนี้จะให้เป็นสร้าง history นะครับ แล้วก็จะให้เก็บค่า หลังจากนั้นทำอะไรต่อ จะให้ประเมิน ประเมินความแปลกเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะ learn ก็คือเก็บข้อมูลแล้วก็ไปเรียนรู้เรียนรู้ของตัวอ่า river ครับ หลังจากนั้นก็จะให้เก็บ range ค่าก็คือนับจำนวนนะครับ ก็คือว่ามีครบ สามร้อย หรือยัง ถ้าเกิน สามร้อย แล้วให้ป๊อปศูนย์ก็แสดงว่าให้มันกลับค่า history เป็นศูนย์อย่างที่ผมบอกอะครับ ตัวมอเตอร์มันมีโอกาสที่จะกินกระแสมากขึ้น ดังนั้นเราจะต้องทำแบบนี้ครับ แล้วก็ percentile ก็แปลงเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ให้ตัว is anomaly เนี่ยมาเช็ค percentile ว่ามากมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเก็บค่านี้ครับ ส่งค่านี้กลับไปนะครับ ส่งค่านี้กลับไปเป็นค่าตามนี้เลยครับ value score percentile anomaly แล้วเราก็จะส่งค่าคำว่า return กลับไปในหน้า main นะครับ หน้า main ก็จะดึงค่า return นะครับ มาใช้ก็คือว่า อืม convert numpy ก็จะดึงมาเก็บไว้ในนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นทำการ process data ครับ ก็คือจะทำการวิเคราะห์แล้วครับ สักครู่นะครับ นี่ครับ ตัว process data นะครับ ตัวหน้า main มันจะดึง process data นี้ไป แล้วก็วงเล็บ data ก็คือจะทำการวิเคราะห์ process data วิเคราะห์ data นี้ชุด database นี้ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาประกอบเอ่อมาเช็คแล้วว่าถ้า anomaly จะให้ทำอะไรไม่ปกไม่ผิดปกติให้ทำอะไรนะครับ หลักๆจะมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะแนบตัว wiring diagram ให้นะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมจะอัปโหลดโค้ดไว้ที่ GitHub นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ